โทษนะ สังคมเหี้ยๆอย่างนี้กูไม่เอาก็ได้ คนที่ไม่สามารถหาเงินได้ในเวลาที่คุณนอนหลับอ่ะไม่มีทางรวย เพราะว่าคนเราอ่ะเอาผมพูดแบบแฟร์ๆนะทำงานเต็มที่ก็ได้10กว่าชั่วโมงแบบหนักนะ แต่ถ้าคุณให้เงินมันทำงานมันทำให้คุณ24ชั่วโมง7วันต่อสัปดาห์ เงินแม่งแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ถ้าเงินแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แสดงว่าเงินมึงมีไม่พอ สิ่งที่ควรจะมีเลยนะ ก็คือวินัย อันเนี้ยแม่งสำคัญ มากๆ วินัยเนี่ยมันหลายตอบโจทย์หลายอย่างนะพี่ เช่น อ่ะตื่นเช้าไปทำงานทำงานหนักได้ไหม แล้วก็ มีวินัยเรื่องการใช้ชีวิต มีวินัยเรื่องการเงินอะไรเงี้ยอ่ะพูดง่ายๆเลย เงินใครก็หาได้รักษาเงินแม่งยากกว่าหาเงินอีก คือสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไม่สามารถที่จะรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ได้ ผมยกตัวอย่าง เวลาที่คุณมีเงินอ่ะ มันจะเริ่ม proud แล้วมันจะเริ่มต้องการสนอง need สมมุติจริงๆอ่ะ บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่ได้ แต่ไม่ได้ กูต้องมีบ้านใหม่ ผมอ่ะเป็นคนที่ชอบศึกษาจากคนที่รวยกว่า คือบางคนอ่ะเห็นคนรวยกว่าแล้วหมั่นไส้ใช่ไหมแต่ผมไม่ใช่ผมเนี่ยชอบอยากจะรู้ว่าเอ้ยเขาทำยังไงทำไมเขารวยจังวะ แล้วเราก็เหมือนแบบเรียนรู้จากเขาอ่ะ เรียนรู้คือเขาไม่มาสอนหรอกแต่บางทีเขาก็โม้โม้ให้เราฟังเงี้ย เราก็อยากฟังไงว่าเขาทำไงแล้วก็เอามาปรับใช้ การประสบความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
คือ อะไรสำหรับผมผมยังไม่รู้เลยอะไรคือประสบความสำเร็จ
Success นะอืม
ใช่ คือผมอ่ะเป็นคนที่ simple มาก เป้าหมายในชีวิตผมนะ มีอย่างเดียวเอง
คืออะไรอะ
รู้ไหมรวยขึ้นทุกวัน
อา
ต้องรวยขึ้นทุกวัน มีเงินในบัญชีมากขึ้นทุกวันเนี่ยผมแค่อยู่แค่นี้เอง คุณจะสำเร็จได้หรือไม่อ่ะ มันขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณเป็นสำคัญ ถ้าคุณเป็นคนที่ มีพลังด้านลบสูง หมายถึงแบบ โอ้ยคนนี้รวยอยู่แล้ว
<chuckles>
โอ้ยคนนี้มี connection
ครับ
อุ้ยคนนี้มันโอกาสมันดีกว่าเรา ชีวิตคุณมันจะจบไง
ครับ
มันก็คือเดินไปไม่ได้อะบ้านผมจน ผมไม่มี connection ผมไม่รู้จักใคร
อืม
ถ้าคุณมีดีคุณมีความเก่งนะ connection แม่งมาเอง
แปลว่าวันนี้ถ้าเราพัฒนาตัวเอง
ใช่
อ่าค่ะ
ต่อให้คุณรู้จักเขายันลูกแม่งเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน เมียมึงทำสปาร้านเดียวกันนะ แต่มึงกระจอกเขาก็ไม่มา connection กับคุณหรอก ความชอบอะ ไม่สำคัญเท่าความถนัด บางคนนะเขาชอบอันเนี้ย นึกออกป่ะชอบธุรกิจตัวเนี้ย แต่ไม่ถนัดทำยังไงก็ไม่
อืม
success แต่สำหรับบางคนน่ะ เขายอมที่จะตัดความเก็บความชอบของเขาไว้ในใจแต่ทำในสิ่งที่เขาถนัด
เอาไว้ อืม
ผมว่าเขาได้เปรียบกว่า การที่ทำให้เงินอยู่กับเราแล้วงอกเงยเนี่ย ยากกว่าพี่หาเงิน มากเลยนะ เงินก็จะตอบแทนคนที่ดูแลมันเป็นอย่างดี การที่คุณเอาเงินเนี่ยไปวางไว้ผิดที่ผิดเวลานะ มันไม่ให้อะไรคุณเลย แต่ถ้าคุณเอาเงินเนี่ยไปวางไว้ถูกที่ถูกเวลานะ แม้กระทั่งเวลาที่คุณนอนหลับอ่ะ มันยังสร้างพรรคพวกเพิ่มขึ้นมาให้คุณเลย เวลาเขา รวยขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาจะรักษาความมั่งคั่งตรงเนี้ย ไว้ตลอดได้หรือเปล่า
อ่า
อันเนี้ยสำคัญกว่า
อ่าฮะ
ตอนนี้ไม่ใช่ว่ารวยยากนะ รักษาความรวยให้อยู่กับเราตลอดเนี่ยยากกว่า
ยากกว่า
เพราะอะไร สมัยก่อนเนี่ย คุณอาจจะใช้ชีวิตธรรมดา พอรวยขึ้นมาก็ต้องขับรถยุโรป
อืมต้องมีรถเบนซ์บีเอ็มบ้าง
ต้องเปลี่ยนนาฬิกา ต้องเปลี่ยนที่อยู่คอนโดเล็กๆก็ไม่เอา
<laughs>
ก็ต้องซื้อบ้าน
อ่าฮะ
เท่ากับว่า รายได้ที่สูงขึ้นตามมาด้วยรายจ่ายที่มากขึ้นจริงๆมึงไม่รวย
ค่ะ
ถ้าคุณมีเงินนะ ทุกคนก็ให้เกียรติ ทุกคนก็รักใคร ทุกคนก็เอ็นดู การที่คุณไม่มีเงินนะ คุณแม่งโคตรไม่มีสิทธิ์อะเลือกไม่ได้ จะกินอันนี้ก็กินไม่ได้ จะรักษาพยาบาลที่นี่ก็ไม่ได้ การเป็นคนรวยนะ แม่งตอบโจทย์ทุกเรื่อง พี่จะบอกให้คนเราอ่ะ คนจะให้ความเคารพ ให้ความนับถือ ให้ความสำคัญ แม่งก็อยู่ที่ว่ามึงมีตังค์เปล่า ถ้าโจ้ไม่มีตังค์คนก็ให้เกียรติน้อยหน่อย ถ้าโจ้มีตังค์คนก็ให้เกียรติเยอะ
อืม
แล้วก็อยากคบ
อืม
หาให้ได้มากกว่าที่เราใช้ อะไรที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เราก็ต้องตัด แต่อยู่ที่ว่าคุณเก็บเงินได้เท่าไหร่ คุณบริหารการใช้ได้เท่าไหร่ อันนี้สำคัญกว่า เราอ่ะต้องใจแข็ง คือบางคนเนี่ยนะ สมมุติรายได้ 20,000 ค่าห้อง 5,000 กินอยู่เดินทางอีก
ครับ อืม อืม
5,000 แล้วก็ต้องช่วยเหลือส่งบ้านอีก แม่งก็หมด
อ่าใช่บางคนต้องดูแลที่บ้าน
ต้องดูแลที่บ้าน
ยังไงก็ไม่เหลือ
เราเนี่ยต้องใจแข็ง อะไรที่เราตัดได้เราตัด กว่าผมจะเริ่มใช้เงินนะ ผมเก็บเงิน 20 ปี แต่ระหว่างทางมันก็มีแบบออกนอกลู่นอกทางบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าออกน้อย ส่วนใหญ่เนี่ยวินัยเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่น ถ้าคิดว่าโอกาสไม่เหมือนกันแม่งก็แพ้แล้ว วอร์เรน บัฟเฟตต์สมัยก่อนก็ไม่ได้รวย
อืมอืม
อีลอน มัสก์สมัยก่อนก็ไม่ได้รวย คือสิ่งที่เขาไม่เหมือนคนอื่นคือใจเขาไม่ยอมแพ้
อืม
ใจเขามีความมุ่งมั่น และเขาพยายามที่เขาจะรวย จริงๆอ่ะคนที่รับเงินเดือน 15,000 หรืออะไรเงี้ย ตอนนี้ก็รวยกว่าเศรษฐีพวกนั้นในสมัยที่เขายังไม่รวยด้วยนะ
อืม อืม
แต่ถ้าคุณมองว่าแบบคนเราโอกาสไม่เหมือนกัน
อะไรก็เต็มไปหมดแล้วทุกคนทำหมดแล้วทุกอย่างเนี่ย
ไม่ได้ คืออย่างนี้ อยากจะบอกว่าเหมือนให้กำลังใจทุกคนว่าจริงๆอ่ะโอกาสมันมีอยู่เสมอ
อืม
เพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นโอกาสนั้นไหม แล้วเราจะคว้าโอกาสนั้นไหม แล้วเราจะทำได้หรือเปล่า ทำได้หรือเปล่าคือลงมือทำนะ
อืม
แล้วมันก็มีคนที่ลงมือทำแล้วแม่งก็ล้ม
อืม
ล้มแล้วมันก็ลุก
อืม
แล้วมันก็ล้มอีก มันก็ลุก คือล้มทีหนึ่งสองทียอมแพ้ก็คือยอมแพ้ไง
คือการล้มนี่เป็นเรื่องปกติ
เฮ้ย ล้มคือมึงมีประสบการณ์นะ
ไม่ใช่ทำปุ๊บสำเร็จอันนั้นนิยาย
โอ้อันนั้นมึงฟุก ผมอ่ะก็ ทำอะไรแล้วพลาดก็เยอะแต่ไอเดียเพ้อเจ้อเยอะอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นคิดเยอะแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วพอจะลงมือทำแม่งทำจริงทำไม่ได้บางคนมัน
อืม
strongly believe ในไอเดียมากเกินไปคนเรามันต้องอยู่กับความเป็นจริงเท้ามันต้องติดอยู่บนดินโอกาส มันมีสำหรับทุกคน ที่พยายามไขว่คว้านะผมเน้นคำว่าพยายามไขว่คว้า ไม่พยายามที่จะ เอื้อมมือออกไปคว้ามัน คุณจะเอาโอกาสมาได้ไงคุณอยู่อย่างเงี้ยโอกาสไม่มาหรอกคุณพูดแม่งโอกาสไม่ลอยมาหรอกผมว่าพี่ก็ผ่านโลกมาเยอะผมก็ผ่านโลกมาเยอะ แม้ว่าคนอย่างพี่หรือคนอย่างผมนะที่เป็นคนที่อยู่เกินระดับมาตรฐานคนทั่วไปนะทุกวันนี้ยังต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเลยพี่โง่ๆไปก็ตายเหมือนกันนะโง่ๆไปก็เจ๊งเหมือนกันคุณยังไม่มีทุนคุณต้องค้าขายคุณต้องสู้ก่อน
หาทุนก่อน
หาทุนก่อนแล้วพอคุณเริ่มมีเงินเก็บคุณอย่าเพิ่งรีบใช้เว้ย
อืม
สมมุติวันนี้นะคุณอาจจะขับ ฮอนไอโตโยต้า Vios มือสองคันหนึ่ง100,000อยู่ คุณค้าขายคุณมีเงิน500,000คุณอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเป็นซีรีส์5มือสองเก็บเงินไว้ ต่อทุนเอาเงินต่อทุนต่อทุน ถ้าคุณอยากเป็นคนดูรวยคุณไม่มีวันเป็นคนรวยคือคำว่ารวยอ่ะโจ้รวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันมาตรฐานการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันให้รางวัลตัวเองมันไม่ผิดแต่ไม่ต้องแพงมากได้ไหมอ่ะ ใช่ป่ะ
<laughs> อ่า
รางวัลอาจจะเป็นอาหารมื้อนึง
อืม
ที่เราอยากกินอันนี้ก็เรียกว่ารางวัลก็ได้เสื้อสักตัวนึงที่เราอยากได้อะไรแค่นี้
ครับ อืม ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนด้วย
อืม
คือผมไม่เถียงหาเงินมันก็ต้องใช้แต่ว่าต้องดูที่ความเหมาะสมถ้าคุณอยากจะแบบ
อืม
ยืนได้ก้าวหน้าได้ ยังไงคุณก็ต้องมีสติ มีสติใช้ปัญญา คว้าโอกาสและพยายามทำ มันมีแค่นี้แหละแต่ก็เจ็บกันมาทั้งนั้นแหละโดนหลอกโดนโกงโดนต้มแม่งยืมเงินไปไม่คืนอะไรสารพัดทุกคนมันก็ต้อง พยายามเพราะฉะนั้น ถ้าคุณมานั่งคิดว่าโอ้ยเกิดมาโอกาสสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ขอให้คิดใหม่ถ้าวันนี้ยังคิดไม่ได้ก็พรุ่งนี้ขอให้คิดได้